มึงหิวอ่ะ
มันจะกินอะไรอ่ะ
อะไรดีวะ
เอาหมดแล้วอ่ะ
งั้น เออ
อ๋อมาม่าเอาปะปะนี่ไงมาม่าเราจะกินรสอะไรอ่ะ
เออ ยังคิดไม่ออกเลยอะอะไรดีวะอันอันนี้ก็ได้
เอาเอาปะปะปะ
เอ้ยมึงเลอะอะ
โอ้ยมึงกินขนาดนี้มึงไม่เทลงไปเลยอ่ะ แล้วแบบนี้จะคืนเขายังไง
เออ กูว่าอะไรมันต้องด่ากูแน่ๆเลยถ้ากูไม่ได้ทำดีๆอ่ะ
เออ งั้น เอาไปซักที่บ้านไหม
ได้นะมึง
เออเออปะปะ
เฮ้ยมึงมันขนาดเนี้ยเอาไปซักกันเถอะ
โอเคปะปะ
ไปะ เฮ้ยมึงมันไม่ออกเลยอ่ะทำไงดีวะ
เฮ้ย มึงลองใช้ผงซักฟอกกับไฮเตอร์ไหม
แล้วจะไปหาตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย หาจากตรงนี้ไง
ไฮเตอร์ผงซักฟอกครับ สนใจไหมครับ ขวดละร้อย
เอิมมึง เอาอะไรดีอ่ะ
เอาไฮเตอร์ไหมมันขจัดคราบด้วยอ่ะ
มึงแต่กูว่าเอาทั้งสองอย่างไปเผื่อๆกันไหม
เออ เอาทั้งสองอย่างเลย
โอเคมึง
สองขวดยี่สิบครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยนี่ไงมึงข่าวแล้ว
เออขาวแล้วอ่ะ
มึงมือกูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันแบบมันลอกอ่ะแล้วรู้สึกคันๆด้วย
ไหน เฮ้ย กูว่ามึงโดนปฏิกิริยาเคมีสักอย่างแล้วแน่เลยอ่ะ
แล้วต้องทำไงอ่ะมึง
เออ ต้องทำ
นี่นะครับที่นางสาวปายเกิดการระคายเคืองได้เป็นเพราะว่าในไฮเตอร์นะครับมีค่า pH ที่สูงถึง 11ถึง13 ซึ่งถ้าเกิดสัมผัสโดยตรงอาจทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นได้ครับ และยังในไฮเตอร์ยังมีสารคลอรีนที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มขึ้นอีกครับ ถ้าหากสัมผัสกับดวงตาหรือผิวหนังโดยตรง หรือก็อาจจะเป็นการสูดหายใจโดยตรงอาจทำให้เกิดการภูมิแพ้อย่างรุนแรง เพราะมันจะไปกระตุ้นสารก่อภูมิแพ้ในร่างกายทำให้เกิดภูมิแพ้อย่างรุนแรงได้ครับ
และการที่ไฮเตอร์ขจัดคราบได้นั้นเกิดจากกระบวนการออกซิเดชันค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้จะไปทำลายพันธะของสีในคราบที่เสื้อทำให้ไม่สามารถดูดแสงได้ และสูญเสียสี นอกจากนี้ยังทำให้ละลายน้ำได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
ต้องพูดอะไรอ่ะ
ต้องมองกระจก
การออกซิเดชันก็เลยไปทำลายพันธะนี้
เปลี่ยนอะ
ทำให้ไปได้ได้และทำให้โมเลกุลสูญ